โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ประชาชนจำนวนมากเดินทางมาติดตามพระอาการ สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เพื่อถวายกำลังใจและเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขณะเสด็จออกจากอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์มาประทับรถยนต์พระที่นั่ง เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาทีนายจิรวัฒน์เปรมอุดมกิจหนึ่งในประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จกล่าวว่า เมื่อในหลวงและพระราชินีทอดพระเนตรเห็นประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จทรงพระดำเนินมาหาและมีพระราชปฏิสันถานกับประชาชน คุณจิรวัฒน์กราบทูลพระองค์ว่าประชาชนมาถวายกำลังใจและทูลเกล้าถวายดอกไม้ที่เตรียมมาจากบ้านพระราชินีทรงรับดอกไม้ที่ทูลเกล้าถวาย ในหลวงรับสั่งว่าจะนำไปพระราชทานให้สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา จากนั้นเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับ สภากาชาดไทยเปิดลงนามถวายพระพร เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ชั้นหนึ่ง อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ไม่เว้นวันหยุดราชการโดยขณะนี้ประชาชนชาวไทยต่างพร้อมใจกันถวายพระพร ขอให้เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว